โอ้ยคาไว้นานมากอะอเล็กเป็นอเล็กเป็นอเล็กเป็น
อะไร
อะไรพี่
อะไรรีบไปเหรอรีบไปเหรอ
โอปายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละแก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 เนียนแกเนียนแกเนียนเป็น executioner ก่อนนะ โอ้โห
โอ้โหไอคนนั้นแม่งเดินใครวะน่ะชิบหาย
โอ้โห
ไอ ที เอ็ม พีเป็นเชื่อผม
นิ้ว ว่านิ้วนิ้วกูไม่พลาดแล้วล่ะ
อ่ะ
เออเออเพราะบ้านเป็น X X X อะไรวะ X X กูชเนอร์ใช่ปะใช
ผมเป็น execute เอ้ยโทษโทษโทษผิดเกมผิด
่
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยจริงเดี๋ยวก็ตาย
เกม <laughs> เฮ้ย
แล้วก็อธิบายสี่คนสุดท้ายอ่ะ
Factor Commu Factor นะครับเราสามารถกด
ลองเป็นเป็นแนวทางเผื่อใครจะ
commu ปิดสีแล้วก็กด skill ของตัวเองก็ปิดสีได้เนี่ย skill มันจะมี skill ตรงนี้เห็นปะ เฮ้ย
สวัสดีท่านนายกครับ
มีอะไรกัน
อะไร
มาแค่วอดเฉยๆ พี่
<laughs> อุ้ย
เฮ้ยนายกผู้หญิงคนแรกของประเทศ Among Us ครับ
โอเค
อะไรวะเนี่ยพี่ขวดเป็นหรอตัวเอง
ทำไมอ่ะ
อ๋อนิ้วชี้มาหาผมครับ
นิ้วจอห์นสโนว์โคตรแม่นเลยทุกคน
มีทักทาย
โบยทีมพีแบบรัวๆเลยนะเพราะว่าผมจะแกล้งตัวทำตัวเป็น Executioner เป็นแบบทำตัวเป็นโจ๊กเกอร์ไงอ่าเขาจะได้ไม่กล้าโหวตเรา Commu Factor ทุกคน ไม่มีป๊อปไม่ได้หรอก Commu Factor โอ้โหกดต่อ กดต่อโอ้โหคาไว้นานมากอะ คาไว้นานมากอะอเล็กเป็นอเล็กเป็นอเล็กเป็น
อะไร
อะไรพี่
อะไรรีบไปเหรอรีบไปเหรอ
รีบไปพี่
อ๋อ ผมเป็นบอกอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออไม่มีอะไรครับ
ศพอยู่แอดมิน
แกล้งโลกแกล้งโลกก่อนแกล้งโลก
โอปายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละแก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 ล้งเนียนแกล้งเนียนแกล้งเนียนเป็น executioner ก่อน
ใครอยู่หัวยาตอนคอมูดับครับ
มินแอดมิน
ใช่เลยอเล็กเดินมาจาก
ผมอยู่เนี่ย
storage ครับ
มั่วเลยครับผมอยู่ห้องไฟครับ
นั่นแหละที่เราเดินมาเจอกันที่ห้องไฟไง
ผมมาจาก ผม ผมมาจากไอ้นี่ reactor พี่
น่ะอเล็กย้ายที่อยู่
ใครอยู่หัวยาน เออกูไม่ไหวแล้ว
อธิบายก่อน Executioner คือหรือ Joker นั่นเองนะครับเราจะมี
พูดดีๆไม่ได้เอาบอกแม่งเลย
ผมอยู่ห้องไฟครับตอนนี้ครับ
ภารกิจในการโหวตใครก็ได้ออกหนึ่งคนผมจะแกล้งแบบว่าผมเป็น Executioner
ยังรู้เลยว่าพี่ตั้มท่อที่คาเฟ่อะผมไม่ต้องแบบสงสัยเลยว่าใครตั้มอะ
แล้วก็จะเอาที พี ออกให้ได้
ไงเอาถึงถามไงว่าใครอยู่หัวยานนั่นก็คือผมเอง
อเล็กเป็นนะ
อ๋อ ทำอะไรอยู่ในสมาคมล่ะไม่
ผมครู
อเล็ก
กลัวตายเหรอ
ป๊อปได้คนเดียวครับผมครูป๊อปได้คนเดียว
เป็น
เอา
เดี๋ยวตอน
เถียงกันไปแล้วนานทีมพีเป็นเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครให้ปาดเลยอ่ะ ไม่มีใครให้ปาดเลยอ่ะ เอานายกตายเฮ้
ตาย
ยขอบคุณคนที่ฆ่าด้วยนะครับคุณคือฮีโร่ครับ
Hello?
อเล็กโดดท่อครับอเล็กโดดท่อ
ผม
โอ้โหสภาพที่พาย
อยู่กับผมแต่สีขาวอ่ะ
เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เพิ่งเข้ามา
ทีมพีโดดท่ออ่ะ
โอ้พี่จอนพี่จอนพี่จอนเป็น engineer หรือพี่จอนเป็นโจ๊กโอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ย
ทีมพีโดดท่อนะผมเห็นครับเอาทีมพีออกได้ครับ
ก็เป็นปีเป็นขุยที่ผ่าน เป็นคู่กันเลยครับ
ไปกู้กันมาแล้ว
ไม่ได้เป็นผมก็เห็น ที เอ็ม พี โดดท่อจริงๆอะไปเกตที่หัวยานน่ะ
จริงเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
แล้ววิในการฆ่าไลเตอร์ฆ่าและผมเป็นหมอซึ่งทำการให้เกาะอเล็กไปเรียบร้อยในเว็บแรก
ถูกต้องครับ
อุ้ย
เข้าทางเลยครับทีมพีเป็นครับ
ไลเตอร์ เองด้วยว่าเฮ้ย
ผมว่าพี่จีสตริงไม่ได้เป็นครับ
ตาย
เฮ้ย ทีมพีมันเป็น swapper เหรอ
ไม่ได้เป็นเขาแกล้งผมอยู่พี่
โบยทีมพีออกไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะเป็น Executioner ทุกคน อ่า เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมเป็น Executioner ไว้ทุกคน โบยทีมพีรัวๆเลย อย่าปาดนะมึง เหลือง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 ร่วงไปแล้วเหลืองร่วงไปแล้ว
โอ้โหไอคนนั้นแม่งเดินใครวะน่ะ
โอ้ยฆาตกรจะใส่กูแล้วที่ท่อมันจะมาตั้งกูที่ท่อแล้ว
ฆาตกรเดินสวนผมแบบ
ตรงไหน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 
Lower Engine
ไอ ที เอ็ม พี เป็นเชื่อผม
ว่านิ้วนิ้วกูไม่พลาดแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ ที เอ็ม พี เป็นเชื่อผม
เออเออเพราะบ้านเป็น X X X อะไรวะ X X คูชเนอร์ใช่ปะ
ผมเป็น Execute เอ้ยโทษโทษโทษผิดเกมผิดเกม
ไหวไม่ได้จริงเดี๋ยวก็ตาย
ผมเขาเชื่อเขาเชื่อผมแล้ว
ผมเห็นฆาตกรนะครับเขาปาด
เขาเริ่มเชื่อผมแล้ว
เลือดกระเด็นถึงจอผม
มันมีคนจะมาตั้มผมที่ท่อคาเฟ่เว้ยไอ้ที่ท่อที่ท่อแอดมินไม่รู้ไม่เห็นสีวิ่งดิ่งเขาหาเลยเหมือนไอ้ดำเลยว่ะเหมือนไอ้ดำเลยว่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ผมจะบอกให้ฆาตกรคือที่คุณเอานิ้วชี้ไว้นั่นแหละ
พี่ขวดเป็นไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าอเล็กเป็นครับ
คือข้อมูลไลเตอร์มันเหลือแค่ทีพีพี่ขวดแล้วจอห์นโนจริงๆเนี่ยเหลือแค่นี้เอ้า
เอางี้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 เดี๋ยวผมเป็น swapper ผมจะสลับให้ดูในเว็บหน้าผมเป็น swapper เอง
swap ไอ้แต่ swap
จริงเหรอ
สลับตอนนี้สลับตอนนี้พี่อยากเห็นไม่งั้นอเล็กเป็นนะ
พูดไปแล้ว
แน่มีการขอเวลาอเล็กอเล็กเป็น
ผมตายไม่ได้เดี๋ยวพ่อบ้านไม่มีอะไรทำมาโหล
อ่า เขาเริ่มรู้แล้วว่าผมเป็น Executioner ทุกคน เขาฆ่าทีพีได้ทุกคน อุ้ยอเล็กตายอเล็กตายแล้วสวยแล้วอเล็กตายสวยแล้วทุกคน เฮ้ยมีคนโดดท่อตอนนี้มีคนโดดท่อตอนนี้แล้วก็ศพอยู่ในแอดมิน
ผมโดดท่อในแอดมินเอง
เอาแต่ศพอยู่ในแอดมินจอนเมื่อกี้เห็นเมื่อไหร่ที่ผมเดินเข้าไปอะเมื่อกี้นั่นคือผมเองนะถึงจะเป็นตัวเราแต่ผมเอง เอาอเล็กตายโอ้โห อเล็กตายโหวตกูเถอะกูกูผิดไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องดูก่อนดูก่อนเนี่ยนิ้วมันยังชี้ไม่หยุดเลย
ไม่แต่ว่าผม
ไลเตอร์มันเหลือคนเดียวแล้วชิบหาย
ไม่แต่ว่าผมสงสัยอเล็กแล้วอเล็กตายนะเว้ยผมน่าสงสัยนะเว้ย
คุณหมอบอกว่าไลเตอร์เป็นคนฆ่าห้าวิอะ
เออไลเตอร์ก็เหลือผมไงก็โหวต
โอเค ไม่มีทางอะไม่มีทาง ทุกคนตอนนี้ผมกลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วตำรวจสามารถปาดผมได้ ผมกลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วตำรวจสามารถปาดผมได้ผมต้องระวังตำรวจ โอเคผมไม่รู้ไง เสียวอ่ะ เหลือสามคนอ่ะแม่งน่ากลัวมากเลยทุกคน
A few minutes later.
ชนะนะน่าจะชนะปะ
บอทอะอยู่ reactor แต่ไม่ยอมแก้ reactor นะครับส่วนไอ้ดัมตันน่ะมันมันอยู่ในห้องแอดมินโดดท่อไปเจอมันผมก็หนีมันมานะครับก็ระหว่างดูกล้องพ่อบ้านเดินเข้าห้องแอดมินไปแหละ
พี่จอนว่าใครเป็นอ่ะพี่
งั้นผมก็เป็นสิตอน
อุ้ยจริงเหรอพ่อบ้านเป็นจริงเหรอ
อ่าพี่บอกว่าผมมาอยู่ตรง reactor ไม่แก้แต่ผมว่าเดินมา report ศพพี่ว่าไอผมเดินไป report หรือเปล่าพี่
ทำไมทำไมเหรอทำไมหลง
เพราะว่าผมสงสัยว่าพ่อบ้านเป็นทีม
อ๋อ
อยู่กับพี่ผมกำลังคิดว่า ถ้าพ่อบ้านจะฆ่าใครสักคนอ่ะต้องจริงอ่ะต้องฆ่าพี่จอนแล้วก็บวยให้บอท คือด้วยความใจดีของบอทบอทเป็น sheriff เลยไม่ปาดพ่อบ้าน
เฮ้ย
พูดเป็นเล่น
จริง
แล้วทำไมไม่ปาดผมมาปาดผมนี่คือแบบเกมจบเลยเนี่ย
จริงผมเป็น sheriff
อุ้ยครูดาวอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้เราก็เพิ่งสวนกันนี่ข้างล่างอ่ะทำไมไม่ปาดผมเรา
อ๋อ พ่อบ้านเข้าเดินห้องแอดมินปุ๊บ reactor มันดังปั๊บเลยว่ะ
ผมก็เป็นนะงั้นนะผมเป็น
ไปเลยดีกว่าไปเลยละกัน ไปแล้ว
เออ
มาสวยเลยพี่
โอ้ยแม่งเอ้ยกูจะทำสวยทุกอย่างเลยตายตอนจบ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย